ช่วยเล่าถึงหนังสือเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ เล่า เล่าถึงสิ่งที่มาใช่ไหมคะ คือ คือปกติแล้วเนี่ย เอ่อ เราพบว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะ ผู้ชายก็ตามนะคะ เราจะมีความกังวลเรื่องสุขภาพผิวพรรณนะคะ ทั้งรูปลักษณ์ทางใบหน้า แล้วก็ทางร่างกายของเราใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นที่เราจะกระโดดเข้าไปเพื่อแก้ไขสิ่งที่เราไม่พึงพอใจในสิ่งเหล่านั้นเนี่ย หมอไม่แนะนำให้ว่าหรือแนะนำผู้บริโภคท่านว่าให้อ่านหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป จะได้ไม่เสียใจภายหลังนะคะ
อืม
แต่การที่จะตัดสินใจอ่าน การที่เข้าไปอ่านสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะคะ เอ่อ มันน่าเบื่อมากนะคะ เหมือนอ่านตำราแพทย์นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเบื่อไม่อยากจะอ่าน หมอจึงคิดหาอุบายว่าทำอย่างไรที่ผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งคนไข้หมอเองจะเข้าถึงง่ายๆนะคะ จึงตัดสินใจทำเป็นรูปแบบลักษณะแต่งเป็นนิยายขึ้นมา เพื่ออ่านแล้วจะรู้สึกว่าน่าติดตามจังเลย และอ่านแล้วเข้าใจง่ายในภาษาง่ายๆนะคะ
อืม
อาจารย์คะเห็นบอกว่าในเล่มนี้เหมือนว่าเป็นคนสองรุ่นเลยทั้งรุ่นเด็กๆรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าๆด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ
สาม รุ่นเลยค่ะ
คือสามรุ่นเลยค่ะ
สามรุ่นเลย
ใช่ค่ะ เป็นผู้หญิง
คือ
สาม คน สาม รุ่น
ค่ะ คือ คืออย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหมอคิดถึงเรื่องจริงที่เวลาคนไข้เข้ามา อย่างเช่น สาวหนึ่งจะแต่งงานนะคะ จะแต่งงานปุ๊บเขาก็จะเข้าปรึกษาเรา พอปรึกษาเราปุ๊บเนี่ยปัญหาผิวพรรณที่เขามีเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีแต่เขาคนเดียว เพราะพอเขาจะแต่งงานปุ๊บทุกคนในครอบครัวต้องสวยเด่นเหมือนกันให้พร้อมงานนั้นใช่ไหมคะ จึงมาหมดเลยค่ะ พี่น้องทุกคนแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ครอบครัวตัวเองและครอบครัวสามีนะคะ นี่ปัญหาก็จะไม่บางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่แต่เรื่องความสวยงาม อยู่ในเรื่องสุขภาพของผิวหนังด้วยนะคะ อย่างคำถามทั้งหมดในเล่มนี้เกิดจากเรื่องจริงนะคะ ที่เราพบคนไข้นะคะ ถามนะคะ หมอจึงแต่งขึ้นมาว่าเออนี่มันคือเรื่องจริงนะ คนไข้เข้ามาทีเนี่ยมาหนึ่งคนที่แต่งงานมาทั้งครอบครัวเลย ก็เลยแต่งจากเรื่องจริงนะคะ ขึ้นมาเป็นนิยายนะคะ
ว่าเล่มนี้คือสวยทั้งภายในทั้งภายนอกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยฝากหนังสือเล่ม
ค่ะ
อืม
สวยให้เสร็จเหรอคะ <laughs> ก็อย่างที่แอนบอกค่ะคำว่าสวยให้เสร็จในที่นี้มันต้องหัวจดเท้าอะค่ะ มันต้องครบวงจรใช่ไหมคะ ตั้งแต่ผมยันถึงเล็บเท้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันต้องสวยจากข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ทั้งอย่างที่บอกว่าสุขภาพข้างในเราด้วย แล้วก็ผิวพรรณด้วย แล้วก็จิตใจด้วยค่ะ อารมณ์เรามันเป็นตัวเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ต่อให้เราหน้าใสผมสวย ผิวดีเล็บสวยเท้าสวยแต่งตัวสวย แต่หน้าตาเรามันไม่ มันไม่ชวนคุย ไม่มีเสน่ห์ ไม่ดึงดูดคนไม่เบิกบาน มันก็ มันก็สวยไม่เสร็จอะค่ะ นะ อันก็ <laughs> ก็สวยไม่เสร็จ ใช่จริงๆแอนเป็นคนชอบอะไรเบ็ดเสร็จนิยมหมายความว่า
อืม
ไม่ชอบอ่านหนังสือหนาๆสั้นๆรู้เรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแอนจะชอบอ่านหนังสือของคุณหมอวิไลกับคุณหมอผิงแล้วก็
อืม อืม อืม
ที่สำคัญคุณหมอทั้งสองท่านนี่ เอาธรรมะเข้ามาใช้ในชีวิตปรึกษาให้ให้คนไข้ได้ปรึกษาด้วยอะค่ะคือบางอย่างนะคะผลิตภัณฑ์บางอย่างมันก็ตอบโจทย์เราไม่ได้มันต้องใจเราด้วยนี่คุณหมอ
อืม บางทีก็ต้องดูแลกายดูแลใจไปด้วยกัน
ใช่ค่ะก็เลยแอนก็เลยรู้สึกแอนสบายใจที่จะมีคุณหมอทั้งสองท่านคอยให้คำปรึกษาแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะนี่ค่ะคือสวยให้เสร็จก็คือนั่นแหละหัวจดเท้าแล้วก็รวมทั้งจิตใจเราด้วยค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะฝากเล่ม
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรามีสัปดาห์หนังสือนะคะคุณหมอแล้วก็ใครสนใจก็มาซื้อได้นะคะคุณหมออยู่ที่บูธไหนนะคะ
บูธ Please Help นะคะ
ยี่
เอ็นยี่สิบเก้า
ค่ะ
โซน ซี หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ